อะไรครับ
เนี่ยเห็นไหมบีม
ไปอาบน้ำไป
แต่บีมไม่จำ
ไปอาบน้ำครูไก่ง่วงแล้ว
เข้าใจป่ะ
อ๋อบีมบีมเอ้ยบีม มาที่เหลือไปอาบน้ำไปเร็ว
นี่
ไปเร็วนัน
นะ
ไปอาบน้ำ
มี
เบลไปอาบน้ำไปนอนไปเร็วไป
มัม
บีม
ว่าเขาจะเอาวิดีโอไมโครโฟนได้
ใครก็ไม่รู้ เขา น่า คือตอนนี้เสียงเธอมันเป็นยังไง
พอได้ลองหน่อยก็ดีขึ้นแต่ผมว่า มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ลองฟังดูมากไหม
ตัวสูงสุดตัว E ครับ
อ๋อไม่ได้ยาก
เอ้ย E flat
โอ้
ใจ อย่ามองอย่างนั้นอย่ามองอย่างนั้นถ้าอยากจะรักให้มองสมัย
แค่นี้แค่นี้เหรอ
เพลงก็ไม่มีแค่นี้3 รอบ
แล้วจำเนื้อได้อย่างวะเนี่ย
แต่อีกเพลงหนึ่งออกมาเต้น
จำยากกว่า
ตะลึงตึงตึงมีแค่นั้น
ปัญหา